สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาวดวงเดือนเสนาเสถียรนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบประจำตำบลหนองแซงอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่น และเพื่อนๆนปตทั้งหมด 7 คนนะคะ ได้มาอยู่ที่แปลงของพี่ยุพารัตน์ลังสีค่ะ วันนี้เราจะมาพาคุณพี่ยุพารัตน์ลังสีทำน้ำหมักรสจืดค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวยุพารัตน์ลังสีผู้เข้าร่วมโครงการ3ไร่ค่ะ
ค่ะ หลังจากนี้เรามาดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำได้เลยค่ะ หลังจากที่เราได้พาคุณพี่ยุพารัตน์นะคะทำน้ำหมักรสจืดแล้วนะคะ เราก็ต้องมารู้จักวิธีการใช้และคุณประโยชน์ของน้ำหมักรสจืดกันค่ะ คุณประโยชน์ของน้ำหมักรสจืดนะคะ ข้อแรกคือช่วยปรับหน้าดินนะคะ หรือปรับน้ำ 2ช่วยย่อยสลายฟางหรือใบไม้ต่างๆ ที่อยู่ตามพื้นที่ของเรานะคะ แล้วก็ 3 ถ้าเรานำไปรดพืชผักนะคะ มันก็จะเป็น ตัวเร่งการเจริญเติบโตให้พืชให้ผักเราค่ะ ส่วนวิธีการใช้นะคะ เราจะใช้หัวเชื้อน้ำหมักรสจืดที่หมักได้เวลา 3 เดือนแล้ว 3 ช้อนโต๊ะผสมกับน้ำ10 ลิตรนะคะ แล้วก็มาลดพืชลดผักเรานะคะ มันก็จะเป็นตัวเร่งการเจริญเติบโต และที่สำคัญนะคะพี่ยุ น้ำหมักรสจืดตัวนี้นะคะ เขาสามารถเป็นสารตั้งต้นที่เราจะเอาไปทำปุ๋ยหมักแห้งหรือน้ำหมักรสอื่นๆต่อไปได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ก็รู้สึกยินดีและขอบคุณนะคะที่มาให้ความรู้ในวันนี้ ก็สำหรับพี่ก็จะนำไปใช้ในแปลงโคกหนองนา แล้วก็พื้นที่การเกษตรอื่นๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ท้ายนี้นะคะ ปูก็ขอขอบพระคุณนะคะพี่ยุที่เอื้ออำนวยสถานที่และอุปกรณ์ที่เตรียมอุปกรณ์ไว้ให้นักนพตได้มาทำนะคะ ได้มาพาพี่ยุทำหนูหวังว่าคลิปนี้แล้วก็น้ำหมักที่พวกหนูพาทำนะคะ จะเกิดประโยชน์ต่อพี่ยุแล้วก็ท่านผู้ชมที่ชมนะคะ และท้ายนี้นะคะ หนูก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าเราจะพาไปทำอะไร ติดตามเลยค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ